สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องสัดส่วนนะคะ โดยเน้นไปที่วิธีการหาค่าตัวแปรในสัดส่วนว่าจะทำยังไงนะคะ มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับสัดส่วนคืออะไรนั้น ความหมายของสัดส่วนก็คือเป็นประโยคนะคะ ที่แสดงความเท่ากัน แน่นอนละพอแสดงความเท่ากันอะไรต้องออกมาคะ เครื่องหมายเท่ากับเก่งมากนะคะ ของอะไรของอัตราส่วน 2 อัตราส่วนนะคะ อันนี้ก็คืออัตราส่วนที่1นะคะ อันนี้ก็คืออัตราส่วนที่2 เมื่อไรก็ตามที่มีอัตราส่วน 2 อัตราส่วนเขียนเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะเรียกเขาว่าสัดส่วนนะคะ โดยสัดส่วนเราก็พูดง่ายๆก็คือเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ต่อมาถ้ามีอัตราส่วน 2 อัตราส่วนที่เท่ากันแต่ ประโยคที่เขียนนั้นนะคะ มี อัตราส่วนบางจำนวนหายไป หรือตรงนี้อาจจะเป็นตัวแปร A B C X Y Z อะไรก็ตาม เราจะหาค่าตัวแปรนี้ได้ยังไงนะคะ จะมีวิธีการอยู่ทั้งหมด 2 วิธีการด้วยกัน วิธีการที่ 1 ก็คือ การหาอัตราส่วนที่เท่ากัน เหมือนที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะว่าจะต้องหาจำนวนที่มาคูณเข้านะคะ ทั้งอัตราส่วนตัวหน้าและอัตราส่วนตัวหลัง ด้วยจำนวนเดียวกัน หรืออาจจะหารก็ได้นะคะ อย่างเช่น2ส่วน3จะเท่ากับ อะไรส่วน6นะคะ นักเรียนก็สังเกตว่าด้านล่างนะคะ อัตราส่วนที่2เนี่ยจาก3เป็น6เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงคะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแสดงว่าน่าจะใช้การคูณหรือการหารคะ การคูณเก่งมาก แล้วจะคูณด้วยอะไรดี คูณด้วย2เก่งมากค่ะ แสดงว่า3คูณ2เป็น6ข้างบนก็จะต้องคูณด้วยเลขเดียวกันคือเลข2นะคะ พอคูณด้วยเลข2จะได้อะไรเอ่ยตรงนี้ ได้เท่าไหร่คะ2คูณ2เท่ากับ4นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ตัวที่อยู่ในช่องว่างหรือตัวแปรที่เขากำหนดให้นั้นคือเลข4เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ หาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยใช้การคูณนะคะ ต่อไปถ้ามีอัตราส่วนมาให้คือ4ส่วน6นะคะ เท่ากับอะไรก็ไม่รู้ส่วน3นะคะ หนูก็จะต้องไปดูว่าอัตราส่วนตัวหลังนะคะจากตัวหลังมาหน้าตัวนี้นะคะ6มาเป็น3มากขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงนะคะถ้าน้อยลงควรจะเป็นการคูณหรือการหารเอ่ย การหารเก่งมากแล้ว6จะหารด้วยอะไรได้3คะ หารด้วย2เก่งมากนะคะ6หาร2ได้3แสดงว่าตัวบนนั้นเราก็จะต้องทำไงเอ่ย หารด้วย2เช่นเดียวกันเก่งมากค่ะเอาจำนวนไหนมาคูณก็คูณด้วยเลขเดียวกันเอาจำนวนไหนมาหารก็หารด้วยเลขเดียวกัน4หาร2ท่องสูตรคูณแม่ ตัวหาร2 2เป็น4นะคะดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ2ส่วน3นะคะก็จะได้อัตราส่วน ตัว แรกของอัตราส่วนตัวหน้าเป็นเลข2นะคะ ซึ่ง ก็จะได้อัตราส่วนเดียวกันก็คือ2ส่วน3เท่ากับ4ส่วน6นะคะ แบบนี้เป็นวิธีการที่1ต่อไปวิธีการที่2ใช้การคูณไขว้แล้วแก้สมการนะคะอันนี้นิยมใช้เมื่อเป็นตัวแปรนะคะ ทีนี้มาดูการ หาอัตราส่วนที่เท่ากันโดย ใช้การคูณไขว้แล้วแก้สมการบ้างนะคะตัวนี้อย่างเช่นคุณครูต้องการจะหาค่า p ในสัดส่วนนี้ว่าเป็นเท่าไหร่นะคะวิธีการคูณไขว้ทำยังไงเอาตัวส่วนของตัวหน้าไปคูณกับ ตัว อัตราส่วนตัวแรกของตัวหลังแล้วก็เอา6มาคูณฝั่งนี้นะคะก็จะได้อะไรคะ2คูณกับ6เท่ากับฝั่งขวามี p คูณกับ3จากนั้นก็ใช้วิธีการแก้สมการแก้สมการก็คือกำจัดตัวเลขที่อยู่กับตัวแปรออกไปนะคะ เลขที่อยู่กับตัวแปรคูณอยู่ก็ใช้เครื่องหมายตรงข้ามคืออะไรคะ หารนะคะ ก็จะเป็น2คูณ6นะคะ เท่ากับ p คูณ3แบบนี้แล้วก็หาร3ตลอดทั้งสมการนะคะทางนี้3หาร3ก็จะเป็น1ก็จะเหลือ p ตัวเดียวนะคะ2คูณ6เป็น18หรือใครจะตัดทอนกันก่อนก็ได้3 1เป็น3 3 2เป็น6 2คูณ2เป็น4คำตอบก็จะได้ p เท่ากับ4นั่นเองนะคะ หรือบางคนบอกว่าแก้สมการง่ายๆไม่ต้องเขียน2ฝั่งก็ได้พอมาถึงขั้นนี้นะคะ นักเรียนเห็นว่า p เป็นตัวเศษ ไม่ต้อง เอา3ไปคูณก็ได้ย้ายแค่6มาฝั่งนี้เลยก็ได้นะคะก็จะเป็นอะไรคะ2ส่วน3เดิมเนี่ยย้ายแค่6มาคูณนะคะเอา p ไว้เหมือนเดิม แบบนี้ก็ได้นะคะจากนั้นพอเป็นการคูณ เศษส่วนนะคะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัวใดตัดทอนได้ตัดก่อน3 1เป็น3 3 2เป็น6นะคะ ก็จะได้2คูณ2เป็น4 p ก็เท่ากับ4นะคะคำตอบก็ได้4เหมือนกันนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้าตัวแปรอยู่เป็นตัวส่วนนะคะควรจะเรียงลำดับการทำแบบที่1เพื่อให้ตัวแปรนั้นไปเป็นตัวเศษก่อนนักเรียนจะได้ไม่สับสนเวลาที่คำนวณนะคะ มาเริ่ม เพิ่มความเข้าใจจากการทำแบบฝึกหัด 2.2 กไก่กันนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาค่าของตัวแปรในสัดส่วนที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะข้อที่1 x ส่วน20เท่ากับ4ส่วน5นะคะนักเรียนก็ ทำวิธีการ แบบที่1หรือแบบที่2ก็ได้นะคะถ้าตามหลักการเขาบอกให้คูณไขว้ก่อนนะคะนักเรียนจะได้ไม่งง x ส่วน20นะคะตัวโจทย์ เขียนโจทย์ก่อนเท่ากับ4ส่วน5จากนั้นนะคะนักเรียนก็นำ20เนี่ยไปคูณ กับตัวบนฝั่งนี้แล้วก็เอา5มาคูณกับตัวบนฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะเป็นการคูณไขว้ ก็จะได้อะไรคะ x ที่อยู่ตัวบนเขียนไว้เหมือนเดิม5อยู่ตัวล่างเอาไปคูณกับ x คูณด้วย5 x นี่คือตัวแปรอันนี้คือเครื่องหมายคูณนะคะ อันนี้ก็เป็น4คูณกับ20จากนั้นอะไรอยู่กับตัวแปรให้ ย้ายข้างไปฝั่งตรงข้ามด้วยเครื่องหมายตรงข้ามจากคูณเป็นหารนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย4คูณ20ตัวเดิมย้าย5มาหาร นะคะ x ก็เขียนไว้เหมือนเดิมต่อไป ก็มองดูว่าบนกับล่างมีตัวไหนตัดทอนกันได้ถ้าตัดทอนแล้ว จะได้เท่าไหร่อะไรตัดทอนกันได้คะ20กับ5เก่งมากส่วนคูณแม่5ตัดทอนได้5 1เป็น5 5 4 20นะคะก็จะเหลือ4คูณ4เป็นเท่าไหร่เอ่ย16นะคะดังนั้น x ตอบเท่าไหร่16เก่งมากนะคะดังนั้นคำตอบของเราก็คือ x เท่ากับ16จบแค่นี้เองง่ายๆใช่ไหมคะ ต่อไปไปดูข้อ2กันต่อเลยนะคะ ทำแบบสั้นลงได้ไหม ได้นะคะลองดูตอนนี้ y อยู่บนนักเรียน ใช้วิธีการคูณไขว้แต่ว่าคิดให้เร็วขึ้นทำไงเอ่ยเขียนโจทย์ก่อน step ที่1เท่ากับ8ส่วน12นะคะ จากนั้น y ส่วน 9 y เป็นตัวเศษแล้วนะคะไม่ต้องเอา12มาคูณก็ได้เพราะสุดท้ายพอ12มาคูณเสร็จ12ก็ต้องย้ายไปหารที่เดิมดังนั้น เก็บเขาไว้ที่เดิมแล้วเอาฝั่งที่อยู่กับ y ไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น y หารด้วย9หารอยู่ ย้ายไปฝั่งตรงข้ามด้วยเครื่องหมาย ตรงข้ามก็คือจากหารเป็นคูณเดิมมี8ส่วน12เขียนไว้เหมือนเดิม ย้าย9ไปนะคะ จากหารไปเป็นคูณนะคะ อันนี้ก็จะคูณด้วย9นะคะที่มา จากนั้นมาดูว่าตัวไหนตัดทอนกันได้บ้างนะคะ ตัวนี้12กับ9มีสูตรคูณแม่ไหนที่หารลงตัวคะ สูตรคูณแม่3เก่งมาก3 3เป็น9 3 4 12ตัดทอนได้ตัดทอนเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเลขในการคำนวณของเรานั้นน้อยลงนะคะ ก็จะได้เลยคะทีนี้พอตัดทอนแล้วปรากฏว่า8กับ4หารกันลงตัวนะคะนักเรียนก็สามารถเอา8หาร4ได้เลยนะคะตรงนี้ก็เป็นการตัดทอนรอบที่2นะคะการตัดทอนก็คือการหารนั่นเอง4 1เป็น4 4 2เป็น8นะคะสุดท้ายแล้ว y ของเราได้เท่าไหร่คะ y ของเราตัวส่วนเป็น1แล้วไม่ต้องสนใจ2คูณ3เป็น6นะคะ y ก็จะตอบเท่ากับ6นะคะ เสร็จข้อ2นะคะต่อไปข้อที่3กันต่อเลย ตัวข้อ3ปรากฏว่าตัวแปรของเราคืออะไรคะ b เป็นตัวส่วนนะคะถ้า b เป็นตัวส่วนต้องคูณไขว้ก่อนแล้วค่อยแก้สมการนะคะ จับ b มาคูณฝั่งนี้จับ9มาคูณฝั่งนี้ก็จะได้ เขียนโจทย์ก่อนเลย3ส่วน9หรือ3ต่อ9เท่ากับ1ส่วน b นะคะ ต่อไปเอา b มาคูณกับ3ได้อะไรคะ3ตรงนี้จะเขียนเครื่องหมายคูณหรือไม่ก็ได้นะคะตัวเลขชนกับตัวแปรคือการคูณเขียนว่า 3b ก็ได้หรือ3คูณ b ก็ได้9ไปคูณกับ1 1เดิมคูณด้วย9นะคะ ก็จะเป็น1คูณ9จากนั้น3คูณ b นะคะ อยากให้3หมดไปก็เอา3มาหารหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือย้าย3มาฝั่งตรงข้ามด้วยเครื่องหมายตรงข้ามจากคูณเป็นหารนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเหลือ b เดียวนะคะ พอเป็นแบบนี้แล้ว ตัวไหนตัดทอนได้ตัดก่อน3 1เป็น3 3 3เป็น9นะคะตัวส่วนเป็น1แล้วไม่ต้องสนใจตัวเศษ1คูณ3ได้3ดังนั้น b เราเท่าไหร่คะ b ก็จะเท่ากับ3นั่นเองนะคะตอบ b เท่ากับ3เก่งมาก ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 10 ส่วน 3 เท่ากับ m ส่วน 9 อันนี้ตัวแปรคืออะไรคะ m นะคะ เป็นตัวเศษแล้วไม่จำเป็นต้อง จับคูณไขว้ก่อนก็ได้นะคะ เอาแค่ตัวที่อยู่กับ m ไป ฝั่งเดียวเลยก็ได้นะคะ ก็จะลดขั้นตอนขั้นที่ 1 ไป เป็นอะไรเอ่ย โจทย์คือ 10 ส่วน 3 เขียนไว้ก่อน เท่ากับ m ส่วน 9 จากนั้นนะคะ โยกย้ายแค่ตัวเดียวที่อยู่ เป็นอัตราส่วนตัวที่ 2 หรือตัวส่วนของ 9 ไปนะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย10 ส่วน 3 เดิมคูณด้วย 9 เท่ากับ m นะคะ ตัวใดตัดทอนได้ตัดก่อน 3 1 เป็น 3 3 3 เป็น 9 ตัดทอนกันนะคะ ตัวส่วนเหลือแค่ 1 แล้ว จับตัวเศษคูณกัน 10 คูณ 3 เป็น 30 นะคะ ดังนั้น m ของเราก็ตอบเท่าไหร่คะ 30 เก่งมากนะคะ เวลาตอบก็เอาตัวแปรขึ้นมาอยู่ข้างหน้าเท่ากับ 30 แต่เวลาคำนวณตัวแปรจะอยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างหน้าก็ได้ เพราะว่าเครื่องหมายเท่ากับหน้าเท่ากับหลังและหลังเท่ากับหน้าเขียนสลับที่กันได้นะคะ เป็นสมบัติการสมมาตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 จ้า ตัวแปรเราคืออะไรเอ่ย คือ m นะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่เป็นตัว ถ้าพูดเป็นสัญลักษณ์ตัวเศษส่วนก็คือตัวส่วนนะคะ หรือถ้าพูดเป็นสัญลักษณ์อัตราส่วนก็คือเป็นอัตราส่วนตัวที่2นะคะ เราจะต้องโยกให้เขามาอยู่ข้างบนก่อนนะคะ ดังนั้นเราจะต้องคูณไขว้ นะคะ ทั้งสองข้าง โจทย์บอกว่า 5 ส่วน m เท่ากับ 35 ส่วน 49 นะคะ คูณไขว้ ก่อนเป็นลำดับแรก เอา 49 มาคูณ 5 และเอา m มาคูณ 35 นะคะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ 5 คูณกับ 49 เท่ากับ 35 คูณกับ m นะคะ คูณกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย ไม่จำเป็นต้องคูณก็ได้นะคะ เพราะยังไงเราก็จะต้องย้าย 35 มาอยู่กับเขาอยู่ดี ดังนั้นเราก็ย้าย 35 ตัวนี้นะคะ จากคูณกับตัวแปรมาเป็นอะไรคะ มาเป็นหาร มาทางฝั่งซ้ายของสมการ เดิมมี 5 คูณ 49 ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หารด้วย 35 วิธีการเหมือนกันกับการ คูณการหาร เศษส่วนเลยนะคะ ข้างขวา 35 ไปแล้วก็เหลือ m ตัวเดียว จากนั้นเราก็มาดูว่า ตัวไหนที่ตัดทอนกันได้ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ จะเห็นอะไรตัดทอนกันได้บ้างคะ เลือก 5 กับ 35 ก่อนก็ได้นะคะ หรือจะเอา 35 กับ 49 ก็มีตัวร่วมที่จะตัดทอนได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเลือก 5 กับ 35 จะใช้สูตรคูณแม่ไหนมาตัดทอนคะ 5 1 เป็น 5 5 7 35 ใช้สูตรคูณแม่ 5 เก่งมากค่ะ ต่อไป ตัวส่วนเป็น 7 ตัวเศษมี 1 กับ 49 ตัวไหนที่มีตัวร่วมที่จะตัดทอนได้มีไหมคะ มีก็คืออะไรคะ สูตรคูณแม่ 7 7 1 เป็น 7 7 7 49 นะคะ ดังนั้นตัวเศษก็จะเป็น1คูณ7ส่วนด้วยตัวส่วนคือ 1 นะคะ m ของเราก็จะมีค่าเท่าไหร่คะ m ก็จะมีค่าเท่ากับ 7 เก่งมากค่ะ ดังนั้น m จะเท่ากับ 7 เป็นคำตอบนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อที่ 6 นะคะ ตัวแปรของเราคืออะไรเอ่ย a เก่งมาก ตัวแปรของเราอยู่บนหรืออยู่ล่าง อยู่ด้านล่าง แสดงว่าเราจะต้องคูณไขว้ก่อนนะคะ เขียนโจทย์ลงมาก่อนเลย 1 ส่วน a ขออนุญาตเขียน a แบบนี้นะคะ จะเท่ากับ 5 ส่วน 16 นะคะ จากนั้นคูณไขว้เอา 16 มาคูณฝั่งนี้ ตัวเศษคือ 1 คูณด้วย 16 นะคะ แล้วก็เอา a มาคูณกับ 5 ฝั่งนี้ก็จะได้เท่าไหร่คะ 5 คูณกับ a นะคะ จากนั้นย้ายตัวไหนออกไปเอ่ย ย้ายตัว 5 ที่อยู่กับ a ออกไปจากคูณเป็นหารเก่งมาก จากขวามาซ้าย 1 คูณ 16 ตัวเดิม ก็จะหารด้วย 5 ทางขวาเหลืออะไรคะ เหลือ a เก่งมากค่ะ ทีนี้ 16 กับ 5 มีตัวร่วมให้ตัดทอนไหมคะ ไม่มีนะคะ นักเรียนสามารถตอบได้เลย 1 คูณ 16 ได้ 16 ส่วนด้วย 5 เท่ากับ a ก็ได้นะคะ หรือบางคนบอกว่าคุณครูคะ หนูไม่อยากตอบเป็นเศษส่วน อยากตอบเป็นทศนิยมได้ไหมคะ ได้นะคะ ตอนนี้คำตอบแรกนักเรียนจะตอบ a เท่ากับ 16 ส่วน 5 ก็ได้ ต่อไปอีกคนบอกว่าอยากตอบเป็นทศนิยม 16 ส่วนด้วย 5 ก็จะอะไรคะ สามารถตัดทอนกันได้เลยเป็นหารกัน 16 ตั้งหารด้วย 5 5 3 15 นะคะ ลบกันเหลือ 1 ต่อไปหมดตัวที่จะดึงลงมาแล้วใส่จุดที่ผลลัพธ์ใส่ศูนย์ที่ตัวตั้งดึงลงมาอยู่หลังผลลบนะคะ 5 อะไรได้ 10 5 2 เป็น 10 นะคะ ก็ลบด้วย 10 ก็จะได้คำตอบคือ 3.2 นะคะ ดังนั้น A ของเราก็จะตอบเป็นทศนิยมก็ได้ก็คือ 3.2 นะคะ อันนี้ก็เพิ่มเติมความรู้มาว่าการจะเขียนเป็นอัตราส่วนนะคะ อันนี้ 1 ต่อ A นะคะ สามารถที่จะเป็นจำนวนเต็มก็ได้นะคะ เป็นเศษส่วนก็ได้ เป็นทศนิยมก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น 1 ต่ออะไรคะ A คือ 3.2 นะคะ หรือจะเขียนเป็นเศษส่วนคืออะไรคะ 1 ต่อ 16 ส่วน 5 แบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นอัตราส่วนจะเขียนในรูปของจำนวนเต็มเช่น 1 ต่อ 2 หรือ เป็นการเขียนระหว่างจำนวนเต็มกับเศษส่วน คือ 1 ต่อ 16 ส่วน 5 หรือจะเขียนต่อทศนิยมก็ได้ 1 ต่อ 3.2 ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เขาให้เราเขียนอัตราส่วนว่าเป็นข้อมูลในรูปแบบไหนนะคะ เช่นน้ำมัน 1 ลิตร ราคา 28.94 บาท อย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ อันนี้ครูก็ฝากเพิ่มเติมนะคะ เป็นความรู้เพิ่มเติม วันนี้ครูก็ฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากแบ่งปันความรู้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ